ประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย โรงงานไหนจ่ายกันบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับ หลังจากที่พี่น้องรอกันมานะครับ ซึ่งหลังจากที่ปิดหีบอ้อยกันเรียบร้อยนะครับ ก็รอเงินหลายส่วนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับ ที่ยังไม่ประกาศนะครับ ยังไม่ปิดรอบการผลิตในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ และเงินค่าตัดอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งโรงงานนะครับ ที่ทางภาครัฐบาลนั้น ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องนะครับ ตามที่รับทราบข่าวมาสำหรับ 120 บาทต่อตันอ้อยนั้นนะครับ ก็ความหวังก็ยังลิบหลี่นะครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่รอ 120 บาทนะครับ แต่วันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับพี่น้องที่รอเงินตามนะครับ ซึ่งเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 นะครับ ทางโรงงานน้ำตาลก็ประกาศจ่ายสำรองจ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ มีโรงงานไหนกันบ้างนะครับ ก็มารับชมรับฟังพร้อมๆ กันไปเลยนะครับ ก็เริ่มที่โรงงานน้ำตาลสุพรรณบุรี ประกาศสำรองจ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี 65/66 ในอัตราตันละ 50 บาท ซึ่งกำหนดจ่ายในวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ซึ่งก็ให้พี่น้องนั้นไปรับเงินโอนโดยตรงนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็วันเวลาดังกล่าวก็ไปปรับสมุดกันได้เลยนะครับ หรือนำออกมาใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับโรงงานน้ำตาลสุพรรณบุรีนะครับ ตามมาด้วยกลุ่มโรงงานน้ำตาลลินนะครับ บริษัทไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดนะครับ หนองแจง บึงสามพัน เพชรบูรณ์นะครับ ก็ประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 ในอัตราตันละ 50 บาทนะครับ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในวันที่ 8 สิงหาคม 2566 นะครับ ก็วันเวลาดังกล่าว พี่น้องบึงสามพันนะครับ หนองแจงนะครับ ก็ไปปรับสมุดกันได้เลยสำหรับคู่สัญญาบริษัทไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดนะครับ และตามมาติดๆนะครับกับโรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะครับ บริษัทน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรจำกัด ก็ได้ประกาศสำรองจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 กำหนดการจ่ายในวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ในอัตราตันละ 35 บาท โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีค่าอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับทิพย์กำแพงเพชรนะครับ ก็ไปปรับสมุดกันได้เลยนะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลที่ประกาศจ่ายในวันที่ 7 สิงหาคมก็อีกกลุ่มโรงงานน้ำตาลนะครับในเครือโรงงานน้ำตาลเดียวกันกับสุพรรณบุรีนะครับของน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะครับวันที่ 7 สิงหาคม 35 บาทต่อตันนะครับ ไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดนะครับบึง 3,000 เพชรบูรณ์นะครับในวันที่ 8 สิงหาคม 2566 อัตราตันละ 50 บาทนะครับและโรงงานน้ำตาลสุพรรณบุรี จ่ายเงินค่าอ้อยค่าสุดท้ายอัตราตันละ 50 บาทในวันที่ 8 สิงหาคม 2566 นะครับก็เป็นข่าวดีที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับก็ไปปรับสมุดกดเงินออกมาใช้กันได้เลยเพื่อบำรุงรักษาต่ออ้อยของพี่น้องในฤดูกาลใหม่นี้นะครับ